อ่ะมาถึงก็ทับทิมชะเอมครับ
이걸로 끝
รถเกาะครับ อ่า
목마르다 고 도망쳐 보시죠.
ผมกัดไปสองแสนสองนะเมื่อกี้เนี้ยสองแสนสองหมื่นครับ สังเกตเลือดแวมไพร์นะครับ สังเกตเลือดแวมไพร์ได้เลยนะ
이걸로 끝이다.
โอ้ย
목마르다고.
เฮ้ยสองกัดได้ว่ะเท่าไหร่วะตานี้ดวงดีนะครับ ตานี้คือดวงดีนะดาร์คช็อคยืนใน position ที่ดีมากครับ แปดแสนเก้า ผมตีได้ครึ่งหนึ่งของตัวละครเทพเจ้านะเว้ย โอเค มา rerun กัน rerun กันสักหน่อยไหมอ่ะ เอาเป็นคลิปเลยไหม เอาเป็นคลิปเลยก็ เอาเป็นคลิปเลยแบบนี้ก็ได้ครับ การกดนะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไอ ดี ผมนะครับอันนี้เป็น ไอ ดี ผมเองนะ แปดแสนเก้าหมื่นมังกรเวลสามสิบนะครับ โอเค ดู status ทุกอย่างนะครับ เอาเป็นคลิปไปเลยก็ได้ครับ
음,그거 참 대단하군 요.
เอเปโซ่ครับ เอเปโซ่ของผม ลดความเสียหายนะครับ กับ cooldown เท่านี้นะ ออฟรองข้างในนะครับ เอาเป็นคลิปไปเลยก็แล้วกัน อ่ะ
오븐 속도 나름대 로 따뜻하고 좋 잖아.
แวมไพร์ครับ แวมไพร์ควรจะมี cool time ประมาณนี้ สี่จุดห้า ถึง ห้ากำลังดีครับ ควรจะกดประมาณผมนะ อ่ะ ลดความเสียหาย เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับประมาณนี้ อ่า ตีได้ แปดแสนเก้าหมื่น นะครับ ชาเอมครับ ผมกำลังอัพเลเวลเพิ่มขึ้นมา ให้มัน สี่สิบห้า นะ ชาเอมเป็นแบบนี้ ชาเอมทำได้อีกเยอะครับ ทำได้อีกเยอะ รีด damage ได้อีกเยอะครับ จริงๆ น่าจะได้อย่างต่ำประมาณ เก้าแสน นะครับ ส่วนดาร์กช็อคนะครับ ภูมิใจนำเสนอเลย ลดความเสียหายตอนนี้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำลังจะอัพขึ้นมาอีก พอดีได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นมาอีกเม็ดหนึ่งครับ เออสุดท้ายจะเป็นตัวทับทิมครับ
풍성한 그 나무도
ตอนนี้ทับทิมผมใส่ท็อปปิ้งครับเพื่อที่จะมาฮิวทีมนะครับ
저 주를 덜어낼 수 없 을 거예 요.
ทำพลังโจมตีเพิ่มขึ้น เพื่อจะฮิวให้ทีมอึดยิ่งขึ้นครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ใครที่เข้ามาดู YouTube ก็ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้